สวัสดีครับพี่น้อง บักหอยทาก ชาแนล มาแล้วครับพี่น้อง มาเมื่อนี้สิพาพรีวิว สวนผักสวนครัวครับผักสวนครัวหัวกินได้ตามเศรษฐกิจพอเพียงของ อ่ารัชกาลที่เก้าเนาะเพิ่นให้มาไว้เพิ่นว่าอยากกินอีหยังก็ปลูกกันนั่นว่าซั่นเพิ่นว่า ผมก็หลังบ้านก็บ่มีพื้นที่หลายครับพี่น้องก็ปลูกได้ทำปลูกเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิมีหยังแหน่มื้อนี้สิมาพรีวิวพี่น้องเบิ่งครับ อาจจะบ่ได้ออก ออกดอกออกผลแต่ว่าก็ พอได้เบิ่งอยู่พอได้มีหมู่ปากหมู่เว้ายามเลิกการเลิกงานมาเนาะพี่น้องเนาะเริ่มต้นครับกับต้นมะนาว ครับกินไปหนึ่งฤดูกาลแล้วแต่ว่าตอนนี้ยังบ่ทันได้เกิดหมากอีกเนาะพี่น้องเนาะ เนาะ แต่ว่าการเริ่มเป็นหมากแล้วครับพี่น้องครับมันก็ถือฝนบางหันก็เริ่มสิ มีหมากมีตอนแล้วสิได้เอาปุ๋ยมาใส่ครับพี่น้องครับเพราะว่ารู้สึกว่าขาดปุ๋ยต่อไปครับตะไคร้ครับตะไคร้ตะไคร้ครับพี่น้องตะไคร้เอาไว้ถ้าใส่ต้มไก่พี่น้องเนาะต้มไก่ว่าซั่นเพิ่นว่านี่เอาใส่ตะตะไคร้นี่ไว้เฮ็ดหยังเนี่ยเนาะต้มไก่เผาปลา ต่อมาครับพี่น้องครับกะเพราอันนี้เป็นกะเพราเนาะครับเนาะต้นกะเพรา หอมๆพี่น้อง โอ้ยหอมไร ข้าแม่นั่น ไปคล้องขี่กระป๋อมมาได้ครับพี่น้องโอ้ยคล้องขี่กระป๋อมมาดีๆลอกหนังออกฟักแหลกๆ พี่น้องครับเย็นไปใส่พัดบาดเนี่ยโอ้ยอ้วรั่วอ้วรั่วอ้วรั่วอยู่นี่แหละครับพี่น้องกะเพราไก่ไข่ดาวนี่แหละ แต่สวัสดีพี่น้อง เนาะพี่น้องเนาะเอาต่อไปครับอันนี้ผมก็ปลูกครับพี่น้องบ่ฮู้สิตายสิหยังแต่ว่าก็ปลูกไว้ครับตายก็มาปลูกใหม่เนาะพี่น้องเนาะผักอีตูหรือว่าแมงลักครับ เนี่ยมันมันของก็ถือกัน มันถือแดดครับพี่น้องมันเลยเหี่ยวแต่ว่าผมก็บ่รู้ว่ามันสิรอดหรือสิหยังมันสิตายคนอันอันนี้ก็แม่นเนี่ยครับพี่น้องเนี่ย พี่น้องอาจจะบ่เห็นครับมันหกจังเลย ครับต่อจากผักอีตูก็จะเป็นอันข่าครับอันนี้ข่าบ้านเนาะพี่น้องเนาะข่าบ้าน ข่าบ้านเฮานี่แหละครับ ไว้จะใส่ต้มเป็ดต้มไก่ เนาะพี่น้องเนาะต่อมาครับพี่น้อง ก็สิเป็นอันนี้ก็ ใบกะเพราคือกันเนาะพี่น้องเนาะกะเพราหลายครับช่วงนี้กะเพราหลายเพราะว่า ไอเอาผมซื้อมาแล้วอ่อนซื้อมาแล้วผมกำบ้านล้นนะผมว่าต้นใดยังก็ยังต้นใดบ่ยังผมก็สิว่านใหม่จังซี่นะครับแต่ว่าตะกี้นี่มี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 บักแตงอยู่ครับแต่ว่าบักแตงนี่ มันอันนั้นแล้วบักแตงมันเบิดแล้ว พี่น้องเนาะก็เลยบ่ได้พรีวิวให้พี่น้องเบิ่งที่ขาดบ่ได้ครับบักพริกครับ บักพริกนี่ตะกี้มีสองต้นเด้ครับพี่น้องบักพริกมีสองต้นแต่ว่าตอนนี้ก็ เหลืออยู่ต้นนึงตอนนี้ก็แดงแล้วนี่มื้อนี้ก็สิได้เก็บแล้วครับเดี๋ยวผมไปเอากระจาดก่อนเด้อบัดนี้พี่น้อง เก็บบักพริกจากบาทก่อนเพราะว่าสิไปเฮ็ดกับข้าวมื้อแลงนี่ครับมื้อแลงว่าสิต้มไก่ครับพี่น้อง ถ้าเป็นจังใดเดี๋ยวสิพรีวิวให้เบิ่งดอกเด้อพี่น้องเด้อ กระจาดกระแดงบักพริกกระแดงโอ้ยแดงน้ำกันไปเบิดพี่น้อง ครับ แต่สะอ่อนส้นศาสตร์พี่น้องเนี่ยเห็นบ่ปลูกหลังบ้าน เนี่ยเบิดแล้วพี่น้อง บาดที่นี่เขาก็สิได้เอาปุ๋ยมาใส่ครับปุ๋ยมาใส่บำรุงต้นให้มัน ออกดอกออกผลอีกรอบนึงซะก่อนเขาจังสิปล่อยให้เพิ่นไปสู่สุคติเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> แต่ว่าตอนนี้อย่าปุ๋ยมาใส่ซะก่อน มะเขือเล่นครับมะเขือเล่นอันนี้เป็นมะเขือเล่นนั่น ที่เขากินหมากมันน่ะนะครับพี่น้องมะเขือเล่นนั่น อย่างบุผมกับบุหูจักแต่ว่าเขากินกินเลนก็ได้บักมะเขือเล่นกินเลนเนี่ยพี่น้อง อันนี้มะเขือเล่นกินเลนเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้บักเขือเล่นนั่นหรอครับเนี่ย บักเขือเล่นอันนี้มันเกิดเองตัวครับ เนี่ยเอ้าเกิดหมากแล้วครับพี่น้องเนี่ย เกิดหมากหน่อยนึงแล้วโอ้ยดีใจได้แบบนี้พูดอ่ะ เกิดหมากแล้วแต่ว่าทุ่มนี้ก็เกิดดอกแล้วครับพี่น้องเริ่มเกิดดอกแล้ว ครับเนี่ยเห็นบ่เริ่มเกิดดอกแล้ว แล้วก็มีอีกอันนึงครับเพราะว่าผมมากินต้มจืดขาดบ่ได้แม่นอันนี้เนาะครับเนี่ย เนี่ยใบอัน ขึ้นช่าย ผมมักครับอันเนี้ย ต้นนี้ผมมักอีหลีเพราะว่าผม กินก็ได้ครับ เพราะว่าบ่ได้ใส่สารเคมีอหย่างเนาะพี่น้องเนาะ ข้าที่ยำบักพริกให้พี่น้องเบิ่งก็ดีก็ดีเผ็ดโพด <laughs> ก็เลยกินนั่นใบโหระพาให้เบิ่งโอนใบขึ้นใส่ให้เบิ่งเพราะว่าผมมักกินมักกินต้มยำไอ้ต้มจืดครับพี่น้องก็เลย นั่นมีโอกาสที่เฮ็ดให้ต้มจืดสู่พี่น้องเบิ่งอยู่ดอกครับมื้อนี้ผมก็สิเฮ็ด เมนูต้มไก่สู่พี่น้องกินเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวผมสิพรีวิวให้พี่น้องเบิ่งอยู่การเฮ็ด ต้มไก่เนาะพี่น้องเนาะ เก็บใบกะเพราก่อนเอาไปใส่ต้มไก่ได้นี่ครับพี่น้อง นี่แหละครับอันใดเฮาปลูกได้เฮาก็ปลูกครับปลูกหลังบ้านหลังเฮียนเฮา ประหยัดได้ครับห้าบาทสิบบาทก็ยังดี ช่วงนี้ยุคนี้ยุคโควิดครับ <laughs> ยุคประหยัด ประหยัดเฮี้ยนๆเลยล่ะ พอแล้วถ้าเอาไปหลายๆมันก็สิ นั่นเนาะพี่น้องเนาะพอแล้ว เพราะว่าผมผมต้มไก่ขาเดียวนึงครับพี่น้องบัดนี้ผมสิมาเอาตะไคร้ ฝากไว้คนเด้อ ฝากไว้กับใบโหระพานี่นะวางรถขี้ไก่ซื้อดอกล่างออกก็ได้ ตะไคร้คันมันใบยาวเขาก็ ต้องตัดออกครับออกมาโปะหากมันนี่แหละ
ผู้ลางคนอาจจะว่าโอ้ยนี่จะกินเป็นบ่หมอนี่ว่าซั่นเฮ็ดเป็นบ่ว่าซั่นเพิ่นว่ามีหลายคนบอกให้ผมอยู่แต่ว่าก็บ่เป็นหยังครับผมก็เฮ็ดเฮ็ดกินนั่นล่ะครับผมเป็นเฮ็ดตามมาปี สร้างตามมาปีเนาะพี่น้องเนาะ
ถอนหากถอนโคนไป เนี่ย ตะไคร้ไล่สารพิษ ปลูกเองล้างบาน ตัดปดครับตะไคร้ได้แล้ว ต่อไป ที่ขาดบ่ได้ท่านเขาสิต้มไก่เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าผมจะเฮ็ดเมนูต้มไก่มื้อแลงนี่ ข่าครับ ข่านี่ต้องใส่เสียมซอเอี่ยมเสียม ตัวเอียนเสียมเสียม เสียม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 เสือเสือ ตัวเอาหัวคาครับแบบนี้เออปวดหัว <laughs> โอ้ยเก็บด่าพี่น้องเอ้ย ขาอ่อนๆ ขาอ่อนๆ เวลาเขาสดกินในถ้วยนี่โอ้ยกึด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  เอา ได้แล้วครับ เขาเอาตัวอ่อนๆมาเนาะพี่น้องเนาะ เล็กน้อยพี่น้อง พอแล้วครับ อันนี้คือขา พอครับพี่น้อง วันนี้ได้วัตถุดิบครบแล้ว ต่อไป เอาพี่น้องเบิ่งก่อน เห็นว่า ตะไคร้ก็มีของเจ้าของ ข่าก็มีของเจ้าของ บักพริกก็มีของเจ้าของโหระพา โอ้โหระพา ใบกะเพรา แล้วก็ บักพริกครับแดงด้วยกัน อาจจะไปเห็นเนาะพี่น้องเนาะ กับเมนูมื้อนี้ ในคลิปที่สองครับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่คันเบิ่งแล้วม่วนแล้ว กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อบ่ให้พลาดกับวิดีโอใหม่ๆของผม เนาะพี่น้องเนาะกับซ่องบักหอยทาก ชาแนว น้ำพร้อม สำหรับคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ